สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kookkaidiary ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปทัวร์สวนดอกไม้มพะเยาค่ะ ว่าหลังรับปริญญาเนี่ยสวนดอกไม้จะยังสวยอยู่ไหมโอเคค่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หลังห้องค่ะ เราจะพาทุกคนว้าไปเลยนะคะที่สวนค่ะโอเคไปกันเลย
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่แปลงของคณะเกษตรค่ะ ว้าว เดินไปอีกนิดหน่อยนะคะ เราก็จะไปเจอสวนดอกไม้แล้ว อดใจรอกันนิดนึงนะคะ
และว่าตรงนี้นะคะก็คือคณะ ICT ค่ะซูมเข้าไปนะคะไม่ใช่อัศจรรย์นะคะ มันเป็นของตึกค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นของเกษตร มีคณะ มีค่ะ อุดมสมบูรณ์มาก โอเคค่ะเราจะไปสวนดอกไม้กันแล้ว
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย